สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ตามหานะคะรถ isuzu นะคะสีสันสดใสนะคะบอกเลยคันนี้นะคะน้องส้มของเรานะคะเป็นปี 2021 นะคะตัวนี้จะเป็น Isuzu Highlander นะคะ4ประตูนะตัวนี้นะคะ 1.9 ตัว LDA นะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะตัวนี้ปี 2021 นะคะบอกเลยรถปีใหม่มากนะคะมี warranty จากศูนย์ด้วยนะคันนี้นะคะใครที่ตามหาเนาะรถ 1,900 นะคะจากค่าย isuzu นะคะสีสันสดใสนะคะน้องส้มคันนี้นะรถสวยสภาพดีนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูนะคะเป็นข้างในเนาะ นี่เลย สำหรับเลขไมล์นะคะคันนี้นะวิ่งมาอยู่ที่ประมาณ 20,000 นะคะ 4,000 โลนะคะตัวนี้นะ 24,000 โลนะคะโอ้นะคะพวงมาลัยเขาจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะจอ DVD นะคะตัวนี้มีกล้องหลังด้วยนะคะนี่เลยเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับเบาะนะคะตัวนี้นะจะเป็นเบาะนะคะผ้านะคะตัวนี้นะเบาะผ้านะคะเบาะสวยมากนะคะไม่ช้ำเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะอันนี้จะเป็นเซ็นทรัลล็อกนะคะนี่เลย นี่จะเป็นนี่นะคะเบาะนะ ให้ดูเบาะนะคะรถปี 2021 นะคะมัน 24,000 นะคะสำหรับคันนี้เกียร์ธรรมดาน้องสีส้มคันนี้นะคะ ใครที่สนอกสนใจเนาะมาดูกันได้นะคะมีกล้องหลังออปชั่นจัดเต็มนะคะตัว LDA นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ นี่เลยเบาะเขาไม่ช้ำเลยนะคะเป็นเบาะผ้าเนาะตัวนี้นะคะ รถปีใหม่ warranty ศูนย์ยังมีอยู่นะคะสำหรับตัวนี้นะ ให้ดูนะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะตัวนี้ จอ DVD นะคะแอร์แบ็กเขาจะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าเนาะสำหรับตัวนี้นะคะแอร์แบ็กคู่หน้านะ นี่รถสวยสภาพดีนะคะตัว Highlander นะคะสำหรับตัวนี้นะล้อเขาจะเป็นล้อขอบ 16 ด้วยนะคะสวยมากนะคะสำหรับคันนี้ นี่ ให้ดูนะคะ ให้ดูเลยสำหรับเครื่องเขาเป็นเครื่อง 1,900 นะคะประหยัดน้ำมันนะสำหรับตัวนี้นะคะเครื่องดีมากนะคะนิ่งมากนะคะให้ดูแผ่นเพจเลยนะคะรอยมาร์กนี่จากโรงงานสภาพ สวยมากนะคะรถเดิมๆเลยนะคะใครที่สนใจเนาะ มาดูได้นะคะเครื่อง 1,900 นะคะตัวนี้นะประหยัดน้ำมันนะคะ4ประตูนะคะใครที่สนใจเนาะ สำหรับราคานะคะคันนี้ ราคานะคะอยู่ที่ 689,000 บาทนะคะใครที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถที่ร้านได้ทุกวันเลยนะคะหรือว่าโทรเข้ามาได้นะคะ 09774 นะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ ฟรีค่าจัดฟรีค่าบริการนะคะแล้วก็ลูกค้าคนไหนนะคะที่เครดิตดีนะ เรามีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ แคมเปญเริ่มต้นที่ 4 ปีนะ 2.79 นะคะ ราคาพิเศษมากๆ ปี 2021 warranty ศูนย์ยังมีอยู่นะคะ น้องส้มคันนี้นะ เป็น 1.9 ตัว LDA นะคะ ใครที่สนใจเนาะราคาเพียง 689,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ